มาแล้วครับ Metal Snap War of the Nine Realms และนี่คือที่มาของคำว่าทำถึง
Hail Midgard! I'm Ben Brode.
ไอ้โย่
Guard yourselves for a season of Marvel Snap so metal, a single realm can't contain it.
ซีซั่นใหม่มาแล้วจ้า
Behold! War of the Nine Realms! <laughs> Oh!
ซีซั่นใหม่ War of the Nine Realms ไอ้โย
Lava, heat, eternal flame, the Demon King of Muspelheim.
ราชาปีศาจแห่งมุเซฟามครับ
Surtur will come kick some ass.
เซอร์เทอร์
Just unlock this season pass.
ผมขอ ไม่กด pause แล้วกันนะครับ เราฟังเพลงไปพร้อมกันดีกว่า
Ragnarok, he has no shame. Surtur ramps up through the game. As big power hits the board, it fires up the Demon Lord. Ah!
ขอบคุณครับ ขอบคุณ5 gift member จากพี่ฟอกครับ
Hell's Hound, beware Asgard. He'll revive what you destroy or discard.
วันจะจัด
Enemies won't stay dead for long.
คือเนื้อเพลงมันเป็นความสามารถการ์ดด้วยนะ เนื้อเพลงคือเขาอธิบายความสามารถการ์ดอยู่นะครับ แต่งเพลงมาจัด ช้างฉี่แล้วเป็นวิสบุ๊กชุบ และนี่คือภาพของคนที่มีความสุขตอนทำงาน ราชินีแห่งแอสการ์ด
She gave Loki illusion advice. She'll copy the last played card.
เชื่อท่อนเราอารมณ์ท่อนเราอารมณ์
Imagine playing Mjolnir twice. Malekith! He rules for fame!
มาเลยขิดครับ
Malekith! His champion is named
ชอบอะ
Malekith!
ไอ้เหี้ยชอบ มากๆ
His trick will be revealed! Malekith! At the end of game, your fate is sealed!
โย่
Gorr the God Butcher is in the game.
ก็เดอะกอบูเชอร์
Every time you play and I reveal your card, you will boost his power, give him a charge. Soon his power will be
แล้วพี่กอยังใหญ่ พี่กอยังใหญ่ ไอโย เชื่อทำถึงมากๆ
Fear not, mortals. He shall arise in our new location, Valhalla!
ทีม งานอารมณ์ดี วาฮาร่า ต้นอิกราซิลนะครับ อันนี้พื้นที่ใหม่
Yes, Ben, you are rocking, man. Ciao ragazzi, sono Andrea Guardino e sono
โอเค เป็นร็อกมาก อันนี้ก็ Artist Spotlight เหมือนเดิมนะครับในคลิปวิดีโอรีวิวซีซั่นจบละ1บทเพลง นี่น่าจะเป็นคนที่วาด Valiant ในซีซั่นนี้นะ Valiant ในซีซั่นพาร์ทแล้วก็ Valiant ในกล่องนะครับ ชื่ออะไรอันเดรกวาดิโนคนที่สนุกกับการ
Shout out to King E.
ทำงานนะครับ เอา ยัง
Ben and keep on rocking.
ไม่หมดเอามีอีก กลับมาแล้ว
Shout out to King Eitri, grabs cards from your deck that get discarded like Thor's hammer.
มี King E3 ด้วย
Available in Deadpool's Diner.
King E3 เป็นการ์ดของรางวัลในโหมดโต๊ะอาหารเดดพูลครับโต๊ะอาหารเดดพูลกลับมาแล้วซีซั่นนี้
November 21st.
Yes sir
And the rewards don't stop there. As always, check out these albums, spotlight caches, and emotes.
มีกล่องมี อัลบั้ม
We can't wait for you to check out War of the Nine Realms. Until next time, Midgard.
เกมที่เรารักผมชอบมากเลยนะครับ ทุกครั้งที่ได้ดูไอ้วิดีโอ Developer Update เนี่ยรู้สึกว่าเขา happy กับเกมของเขาจริงๆนะครับ มัน Amazing มาก เดี๋ยวเราไปดูความสามารถการ์ดกันอีกทีแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่อยากไปกด pause เพลงเขาซีซั่นถัดไปนะครับ เดือนพฤศจิกายนซีซั่น War of the Nine Realms สงคราม 9 อาณาจักร การ์ดที่มาในซีซั่นพาร์ทนี้คือ Surtur ครับ Surtur 3G พลัง 5 มาพร้อมกับความสามารถติดตัว Surtur จะได้รับบวก 3 พลังต่อสู้ทุกครั้งที่เราลงการ์ดที่มีพลังต่อสู้ 10 หน่วยขึ้นไป แปลว่าลง Surtur turn 3 แล้ว turn 4 เราลงอาตูมา Surtur ก็ได้บวก 3 พลังต่อสู้ turn 5 ลงแอโร่ Surtur ก็ได้บวกอีก 3 พลังต่อสู้ turn 6 ลงตัวใหญ่ได้อีก Surtur ก็บวกอีก 3 พลังต่อสู้ เป็นการ์ดที่เหมาะมากๆที่จะไปอยู่ใน deck Skaar นะครับ นี่คือเหตุผลที่น่าจะทำให้ deck Skaar กลายเป็น deck เก่งได้เลยนะ คล้ายๆกับตีน่าใน deck tempo เป็นการ์ดตัวเล็กๆ ที่สามารถสเกลไปเป็นการ์ดตัวใหญ่ได้ ก็น่าจะทำให้ deck Skaar แบบเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะคือ Surtur มันโตกลายเป็นการ์ดพลัง 10 บวกได้ด้วยตัวเองด้วยนะ turn 3 turn 3ลง Surtur turn 4 turn 4กับ turn 5ลงการ์ดพลัง 10 2 ใบ แปลว่า Surtur จะกลายเป็นการ์ด 3G พลัง 11 ก็แปลว่าตัวมันจะไปลด Energy ให้กับ Skaar ได้อีก โอกาสที่เราจะได้เล่น Skaar 0G ใน turn สุดท้ายหลังจาก Surtur เข้าเกมมันมีสูงขึ้นเยอะมากนะครับใบถัดไปคือ Fenris Wolf 2 Energy พลัง 3 มาพร้อมกับความสามารถเปิดใช้งานครับ Fenris Wolf จะชุบชีวิตการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดของฝั่งตรงข้าม ที่ถูกทิ้งหรือว่าถูกทำลายมายังพื้นที่นี้ของเรา ดูเป็นการ์ด miracle ที่เก่งมากผมว่า combo ที่เห็นแบบชัดๆเลยก็คือเล่นกับชางฉีอะเนาะลง Fenris Wolf ทิ้งไว้ใน turn 2 แล้วแบบ turn สุดท้ายก็ไปใช้ชางฉีเตะใส่การ์ดฝั่งตรงข้าม แล้วหลังจากนั้นก็กด Fenris Wolf ชุบชีวิตการ์ดตัวใหญ่นั้นกลับมาเลนฝั่งเรา เล่นกับอะไรได้อีกเล่นกับการทิ้งการ์ดได้เล่นกับ Moon Knight ได้ ถ้า Moon Knight ทิ้งตัวใหญ่ๆของเขาได้ Fenris Wolf ก็จะชุบมาเล่นกับยอนดูได้แต่เล่นกับยอนดูก็อาจจะไม่คุ้ม เล่นกับยอนดูเล่นกับ Gladiator ก็ดูเก่งอะแต่ deck ที่ผมนึกถึงมากที่สุดคือ Sera Miracle นะ เพราะว่ามันเป็นการ์ด Energy ต่ำที่ value สูง แล้วมัน combo กับแพ็กเกจ Sera Miracle ได้ดี ชางฉีเตะตัวใหญ่แล้วก็ใช้เฟนริสชุบขึ้นมา ใส่ deck ทำลายได้ไหม ชุบของฝั่งตรงข้าม จะชุบการ์ดของฝั่งตรงข้ามเท่านั้น หมายความว่าเราต้องทำลายเขาหรือไม่เราก็ต้องทิ้งเขา มันเอาไปชุบไอ้พวกนี้ไม่ได้นะอโพเอาไปชุบเดดพูลอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นการ์ดที่ตายจริง ๆ หรือว่าโดนทิ้งจริง ๆ เหมือนกับ โดนทิ้งจริง ๆ เหมือนกับใบอื่นที่ไม่ใช่อโพโดนทิ้งแบบจริง ๆ เลยทิ้งหลอกๆ นี่ชุบไม่ได้ ชุบอโพไม่ได้ เพราะว่าอโพโดนทิ้งแล้วมันกลับขึ้นมือเดดพูลโดนทำลายแล้วมันกลับขึ้นมือ อันนี้จะไม่นับว่าโดนทิ้งโดนทำลายจริงๆ ต้องเป็นการ์ดที่หายไปเลย หายไปเลยอยู่ในสุสานเท่านั้นนะ ถ้าเฮล่าชุบไปแล้วจะชุบเพิ่มได้ไหมไม่ได้ครับ มันอยู่ในสุสานอ่ะมันต้องมีเป้าให้ชุบมันถึงจะชุบได้
โดนทิ้งจริงๆเหมือนคุณกับเขา
โดนทิ้งจริงๆ เหมือนคุณกับเขานะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูด ผมอ่าน donate เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ พูดถึงว่าการ์ดที่มันจะชุบได้อะมันต้องอยู่ในสุสานจริง ๆ แบบสมมุติถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น deck เฮล่าเงี้ยเขาทิ้งตัวใหญ่มาแล้ว แต่ว่าเขาได้เล่นเฮล่าก่อน ก่อนที่เราจะกดเฟนริสวูฟเฮล่ามันก็เอาการ์ดจากสุสานชุบขึ้นมาแล้ว แปลว่าในสุสานก็จะไม่มีเป้าเหลือแล้วเฟนริสก็จะชุบไม่ได้ ถ้าเราชุบได้ก่อนเฮล่าของเขาก็ชุบไม่ได้ น่าจะทำงานอย่างนั้นนะก็ดูเป็นการ์ดที่มีศักยภาพสูง แต่ deck ที่ผมอยากเล่นที่สุดตอนนี้ก็คือเซรามิราเคิลแหละ เล่นกับเซรามิราเคิลน่าจะเป็นอะไรที่แบบง่ายที่สุดรอชางฉีเตะตัวใหญ่แล้วก็ชุบ ถ้าไม่ได้ชุบก็ไม่เป็นไร ก็เป็น2จี้พลัง 3 stat ก็ไม่แย่ ใบถัดไป 3 จี้พลัง 3 ฟริก้า ฟริก้าความสามารถเปิดตัวครับ ฟริก้าจะเพิ่มก๊อปปี้ของการ์ดใบล่าสุดที่เราเล่นกลับขึ้นมือของเรา ความสามารถดูมี potential นะ เอาจริงๆ ดูเป็นการ์ดที่ไม่ได้ fix deck ขนาดนั้นอ่ะมีโอกาสไปได้หลาย deck อยู่นะ แต่ deck ไหนจะใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุด อันนี้ก็คงต้องไปลองเล่นว่ะ ถ้า buff อยู่ buff หายไหม ถ้าไม่หายน่าเล่นกับเศษ add copy ขึ้นมือก็น่าจะเป็น copy เป๊ะๆป่ะ หรือว่าถ้าจะ copy เป๊ะๆมันต้องเป็น exact copy ป่ะ นิโกเทคเหมือนกันก็คือ add a copy ไม่มีคำว่า exact copy นะ ซึ่งนิโกะสามารถ copy buff ได้เวลานิโกะ copy แบบ Deadpool copy Venom อะไรเงี้ย ไอตัวที่มัน copy ขึ้นมือก็จะมี stat เท่ากับตัวบนสนามเลย ก็แปลว่าฟริก้าก็สามารถทำแบบเดียวกันได้ครับ copy Venom ที่ตัวใหญ่แล้ว copy Sage ที่ตัวใหญ่แล้ว copy Hit Monkey อะไรอย่างนี้ คงต้องไปทดลองดู แต่ความสามารถก็ดูมีศักยภาพอีกแล้วนะครับจะมีศักยภาพทุกใบใบถัดไป 4 จี้พลัง 6 ครับ Malekith ความสามารถเปิดตัวจะเพิ่มการ์ด 1 หรือว่า 2 หรือว่า 3 Energy จาก deck ของเรามาในพื้นที่นี้ครับ แล้วการ์ดใบนั้นที่ถูกเพิ่มมาจะหงายในตอนจบเกม เพิ่มใครแล้วคุ้มความเก่งของ Malekith ตอนนี้ที่ผมเห็นอันดับแรกเลยก็คือมันรีดกองให้กับเรา เอาการ์ด Energy ต่ำๆที่เราไม่ได้อยากจั่วใน turn ท้ายๆแล้วออกมาจาก deck หมายความว่า turn 5 turn 6 เราก็มีโอกาสไปจั่วตัวใหญ่ๆ ที่เราใส่เข้ามา คือ 1 1 2 3 Energy เก่งๆ เล่นกับ Malekith ได้หมดอะถ้าจะเอาคุ้มที่สุดก็คือดึง 3 จี้อะใช่ไหมคือถ้าเราอยากจะหา deck ให้ Malekith ตอนนี้เราต้องไปนั่งดูอะต้องไปนั่งดู 1 2 3 จี้อะไรคุ้ม หรือเอาจริงๆ เราไม่ต้องไปคิดเรื่อง combo วะเพราะว่าเราจะไปแบบตั้งเป้าหมายให้มันดึงใบนู้นใบนี้แบบแน่นอนมันก็ไม่ได้ น่าจะต้องเล่นในฐานะการ์ดเก่งทั่วไปเหมือนแหลดเหมือน Agent Venom อะไรเงี้ยมั้งก็คือลงไปอะให้มันเป็นประโยชน์ก็พอเออเป็นการ์ดที่ลงไปแล้วสร้างประโยชน์แน่ๆแต่จะไปหวังให้มันทำ combo ก็เป็นไปได้ยาก ซึ่งก็ต้องไปดูอะต้องไปดูว่า deck อะไรวะ deck อะไรอยากจะได้ Malekith คิดไม่ออก โอเค แล้วก็พูดถึงกอกันก่อนนะ Gorr the God Butcher จี้พลัง-1ครับ พี่กอสรุปแล้วความสามารถออกมาเหมือนตอนที่หลุดมาแรกๆเลย ไม่มีเปลี่ยนความสามารถใดๆทั้งสิ้น ก็คือความสามารถต่อเนื่อง พี่กอจะบวก 2 พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดเปิดตัวที่อยู่บนสนาม มันจะเก่งเหรอวะ คือตอนผมเห็นครั้งแรกอะผมหมิ่นมันไว้เว้ยเพราะมันไม่เก่ง แล้วมันน่าจะโดนเปลี่ยนความสามารถก่อนเอาเข้ามา แต่ว่าพอเข้าเกมมาจริงๆมันความสามารถเหมือนเดิม แต่ว่าเขา test มาแล้วเหรอเขา test มาแล้วว่ามันเล่นได้เล่นได้เก่งจริง พี่กอก็มีโอกาสเป็นการ์ดพลัง 10 บวกบวกให้กับเราได้ เพราะว่ากอมันนับทุกใบนะการ์ดเปิดตัวทุกใบที่อยู่บนสนาม คือสมมุติว่าถ้าเราจัด deck เปิดตัวมาเองอะพี่กอจะโตได้มากสุดเท่าไหร่ ใน deck Thor Asgard แล้วกัน turn 1เล่นการ์ดเปิดตัว turn 2เล่นการ์ดเปิดตัว turn 3เล่นการ์ดเปิดตัว turn 4เล่นการ์ดเปิดตัว turn 5เล่นการ์ดเปิดตัวแล้วสมมุติว่าเป็นเจนฟอสเตอร์เราจั่วค้อนกับขวานอีกอย่างละใบ อันนี้คือ best case กรณีที่ดีที่สุดนะครับ deck Thor Asgard เราลงการ์ดเปิดตัวได้ 7 ใบ 7 2 14 แล้วพี่กอ stat -1 14 -1เหลือ 13 นี่คือกรณีที่ดีที่สุดของ deck เรา ถ้าเอาเฉพาะฝั่งเรามันก็ดูไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ เอาเฉพาะฝั่งเราตอนนี้คือดูไม่คุ้ม คือตัวดูตัวเล็กมาก แต่ว่าพี่กอมันไปนับการ์ดฝั่งตรงข้ามด้วย ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดเปิดตัวอีกสัก3ใบ4ใบ พี่กอก็พลังบวกบวกไปอีก บวกเป็นพลัง 19 พลัง 20 อะไรอย่างนี้ได้ ถ้าเราไปเจอ deck ที่มันมีการ์ดเปิดตัวเยอะๆ พี่กอก็ crazy แต่ถ้าเราไปเจอ deck แบบสเปกตรัมเนี้ยไม่มีการ์ดเปิดตัวเลยสักใบ deck War Machine เงี้ยมีการ์ดเปิดตัวใบ2ใบพี่กอมันก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น คือถ้าดูเฉพาะความสามารถอะผมว่าซึมอะคือมันดูเล่นไม่สนุกยังไงก็ไม่รู้อะถ้าถามผมอะเอาไปเล่นกับ Negative เล่นกับ Negative ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี ถ้า Negative โดนกอพี่กอก็เป็นศูนย์จี้พลัง 6 แถมใน deck Negative ก็มีการ์ดเปิดตัวเยอะ พี่กอก็เติบโตได้ อาจจะเป็นของเล่นใน Negative ใส่ราวาน่ามาลดจี้ให้ ใส่มาจิกมาเพิ่ม turn คงต้องไปลองเล่นดู มีโอกาสเป็นตัวใหญ่แหละ ถ้าไปเจอ deck เปิดตัวเยอะๆ ถ้าฝั่งเราได้ลงการ์ดเปิดตัวเยอะๆ พี่กอก็ใหญ่ได้ ในคลิปตัวอย่างนี้พี่กอก็ใหญ่อยู่นะ ตอนลงพี่กอไปบนสนามนี่อย่างเท่ พี่กอมาบุก ซึม พลัง 27 27 นี่เฮีย scenario เป็นยังไงวะ scenario คือฝั่งนู้นการ์ดเปิดตัวเต็มสนามนะครับ แล้วก็ฝั่งเราต้องการ์ดเปิดตัวเต็มสนาม พี่กอก็พลัง 20 บวกบวกได้ คงต้องไปลองเล่นดูอีกแล้ว แล้วก็ใบสุดท้ายครับ King Eitri นะ King Eitri เป็นการ์ดในโหมดโต๊ะอาหารของ Deadpool ครับ เหมือน Cassandra Nova โต๊ะอาหารของ Deadpool จะกลับมาในซีซั่นนี้ครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่นะ เหมือนยังไม่มีวันที่บอกป่ะ อ๋อมีบอกแล้ว วันที่ 21 21 พฤศจิโต๊ะอาหาร Deadpool กลับมา King Eitri เป็นของรางวัล เป็น 1 Energy พลัง 2 มาพร้อมกับความสามารถเปิดใช้งานครับ จะจั่วการ์ดที่ไม่ได้เริ่มต้นใน deck ของเราขึ้นมือมาเลย combo ที่เห็นเลยก็คือเล่นกับพวกทอเนาะลง King Eitri ทิ้งไว้ตั้งแต่ turn 1แล้ว turn 3เราเล่นทอเราสามารถกด King Eitri เปิดใช้งานต่อได้ทันที มันก็จะจั่วโยเนียขึ้นมาเลยครับ แล้วเราก็สามารถเอาไป combo กับ Frigga ต่อได้ปะพอเห็นความสามารถ King Eitri แล้วรู้สึกว่า Frigga ค่อนข้าง make sense ใน deck ทอเพราะว่าเราสามารถจั่วค้อนจั่วขวานพวกนี้ได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้น จั่วมาเลยตั้งแต่ turn 3แล้ว turn 4ก็ลงค้อนบวก Frigga เพิ่มขึ้นมืออีกใบหนึ่งอะไรอย่างนี้ จั่วกี่ใบจั่วใบเดียวครับ นอกเหนือจาก deck Thor แล้ว เล่นกับอะไรได้อีก เล่นกับ Arishem เหรอเอาไปเล่น Arishem เราได้จั่วการ์ด1ใบฟรีๆจากกองที่ Arishem เสกมา King Eitri เล่นกับโลกิได้ ถ้าเป็น deck โลกิก็จะได้จั่วการ์ด1ใบจากที่โลกิเสกมา เล่นกับธานอสได้เป็นอีกหนึ่งใบจั่วใน deck ธานอสเหรอ เอาไป counter Darkhawk เวลาเจอ deck Darkhawk เราสามารถจั่วหินขึ้นมาได้ ดึงหินออกจาก deck 1ใบเป็นอันจบ turn เล่นในทอน่าจะ work ที่สุด เดี๋ยวต่อไปไปรีวิวกล่องซีซั่นนี้นะครับ สัปดาห์แรกคือ Frigga Copycat แล้วก็ Red Guardian ตัด Frigga ออกไปก่อน พูดถึง Copycat กับ Red Guardian นะครับสองใบนี้เป็นการ์ด 3G เก่งทั่วไปอันดับต้นๆของเกม เป็นการ์ดที่ใส่ได้ทุก deck ถ้า deck คุณต้องการการ์ด 3G สล็อตว่างอยู่ไม่รู้ใส่อะไร 2 ใบนี้เลือกใส่ได้หมดเลย ใน meta ตอนนี้ Red Guardian ก็จะเก่งกว่าหน่อยครับใบ Iron Man ได้ใบพวกการ์ดเปิดใช้งานได้ สู้ deck discard ได้ ส่วน Copycat ตั้งแต่โดน nerf ไปก็ความนิยมซาซาลงไป แต่ก็ยังเป็นการ์ดที่เก่งอยู่สองใบนี้คือการ์ดเก่งทั่วไปอะสำหรับใครที่อยากได้ของไปเสริม deck อยากได้ตัวเลือกในการจัด deck เพิ่ม สัปดาห์นี้คุ้มมาก แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ยังมี deck น้อยอยู่ หรือว่าไม่ได้อยากได้ของไปเสริม deck deck มันไม่ต้องใช้อย่างเงี้ยเล่น deck Hela อย่างเงี้ย Copycat ก็ไม่ต้องใช้ Red Guardian ก็ไม่ต้องใช้เล่นอโพ discard เงี้ยสองใบนี้ก็ไม่ได้ใช้มันก็ไม่น่าเปิดก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ ถ้าต้องการ2ใบนี้มันคุ้มที่จะเปิดเพราะว่ามันเก่ง แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่คุ้ม ก็ตามนั้นคือผมจะไม่บอกว่าเปิดเลยหรือว่าไม่ต้องเปิด คือคุณต้องเอาข้อมูลที่ผมพูดตรงเนี้ยไปตอบตัวเองว่าควรเปิดหรือไม่เปิด Red Guardian มันก็มี deck ของมัน Copycat ก็มี deck ของมัน หรือว่าอย่างสัปดาห์ถัดไปเงี้ยตีน่าก็มี deck ของมันวาเลนติน่าก็มี deck ที่เอาวาเลนติน่าไปเสริมได้ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณอยากเล่น deck พวกนี้หรือเปล่า อยากเล่นการ์ดพวกนี้หรือเปล่า ผมจะไม่ตอบให้นะครับส่วนการ์ดใหม่ Frigga การ์ดใหม่ Frigga น่าจะเหมาะที่สุดใน deck Thor แหละ ถ้าเอาที่เห็นภาพชัดที่สุดคือ deck Thor ส่วน deck อื่นๆ ตอนนี้ยังคิดภาพไม่ออก ถ้าใครอยากได้ Frigga สิ่งที่ผมจะแนะนำได้ก็คือรอดูผมเล่นตอนมันออกมาจริงๆอีกทีนึงนะ เรื่องกล่องเนี่ยไม่ต้องไปรีบเปิด มันอยู่กับเราตั้ง 1 สัปดาห์นะครับ ตัดสินใจดีๆ ยิ่งใครที่ไม่ใช่สายเติมอ่ะ เป็นสายเล่นฟรี เก็บฟรีเอาไอ้ทรัพยากรพวกนี้ก่อนจะเอาไปใช้อ่ะยิ่งต้องตัดสินใจดีๆนะครับ ถ้าเราซีเรียสเรื่องนี้มากอ่ะซีเรียสเรื่องอยากได้การ์ดเก่งอ่ะแบบรอดูผมเล่นรอดู meta สักวัน 2 วันก็ได้ แล้วถ้ามันตรงกับใจที่ต้องการมันเก่งจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแนวทางที่อยากเล่นจริงๆ ก็ค่อยเปิดนะครับ ไม่ต้องรีบ สัปดาห์ถัดไปมาเลคิตตีน่าแล้วก็วาเลนติน่าตัดมาเลคิตออกไปก่อนนะครับตีน่าเป็นของสำคัญใน deck tempo แทบจะทุกประเภทนะ เก่งสุดในเกมตอนนี้ก็ Agent Venom Tempo อ่ะเป็นการ์ด2 Energy ที่สเกลพลังไปเป็น win con ให้กับเราได้ ถ้าชอบเล่น deck tempo ชอบเล่น deck Kitty Pryde อะไรเงี้ยตีน่าคือของที่จำเป็นต้องมีเลย Agent Venom Tempo Agent Venom Good Card อะไรเงี้ยมันคือ win condition หลักคือตัวเพิ่มพลังหลักใน deck เหล่านั้น ส่วนวาเลนติน่าวาเลนติน่าก็เป็นใบที่มี deck เล่นอ่ะ ยิ่งใน meta ตอนเนี้ยที่ Anti Venom เพิ่งเข้าเกมเนี่ย Luke Cage มันค่อนข้าง popular นะครับ คนหยิบ Luke Cage มาเล่นกับ Anti Venom มันก็เลยทำให้วาเลนติน่า popular ไปด้วย เพราะว่าวาเลนติน่าก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เอามาเล่นกับ Luke Cage ได้ เป็นการ์ดที่ value สูง มี deck เล่นเหมือนกันวาเลนติน่า เซรา Toxic วาเลติน่าพิกซี่ที่ผมเคยเล่นวาเลติน่าวิกแคนกูดคาร์ดอะไรเงี้ยมันมี deck เล่นแต่ก็ไม่ได้เป็นการ์ดที่จำเป็นนะครับ เป็นของเสริมไม่ใช่การ์ดที่ต้องมีที่จะทำ deck เหล่านั้นเล่นได้ เป็นการ์ดที่มีก็ดีไม่มีก็ได้ ถ้าใครไม่ได้อยากเล่น deck เหล่านั้น ไม่ได้อยากทำ deck พวกนั้นให้มันเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็ปล่อยผ่านได้เลย ส่วน Malekith Malekith พูดตรงๆว่ายังคิด deck เล่นไม่ออก ก็ไปรอดูสัปดาห์ที่ Malekith มันเข้ามารอดูผมเล่นอีกทีว่าภาพเป็นยังไงนะครับ รอดู deck ที่คนอื่นเขาเล่น ค่อยว่ากันอีกที ส่วนสัปดาห์ที่ 3 คือ Fenris Wolf แล้วก็ Annihilus แล้วก็ Werewolf by Night ครับ Annihilus ก็เป็นการ์ดที่สร้าง deck ใหม่เล่นให้กับคุณได้ แต่ว่าความเก่งของ Annihilus ตอนนี้ก็ไม่ใช่ tier ต้นๆครับ ก็แบบ tier 3อ่ะ เป็นการ์ดที่คุณต้องมีถ้าคุณอยากเล่น deck Sentry Junk ถ้าไม่ได้อยากเล่นก็ปล่อยผ่าน นั่นคือ Annihilus ส่วน Werewolf Werewolf ก็ไม่ใช่การ์ดที่เก่งเป็นอันดับต้นๆ ตอนนี้เหมือนกันก็เป็นการ์ด tier 3เหมือนกันอะมี deck เล่นไหมมี deck เล่นนะครับ เอาไปเล่นกับ Bounce ได้ แต่ว่าคนส่วนมากก็ไม่ค่อยหยิบ Werewolf เข้าไปเล่นใน deck Bounce กัน เพราะว่ามันสร้างความสับสนให้กับ deck เยอะเกินนะครับปกติ deck Bounce มันคิดเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราใส่ Werewolf เข้าไปเล่นใน deck มันก็จะยิ่งคิดเยอะกว่าเดิม Werewolf จะไปจบตรงไหนจะกระโดดตรงไหนอะไรยังไง blah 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 คนเลยไม่ใส่ Werewolf เอาสล็อตไปใส่บิชอปกันแทนก็อยู่ใน tier อยากเล่นก็เปิดไม่อยากเล่นก็ผ่าน ส่วน Fenris Wolf เนี่ย Fenris Wolf น่าจะเก่ง ส่วนตัวผมคิดว่าเก่งเพราะว่าเป็นการ์ด Energy ต่ำแต่ว่าความสามารถทรงพลังเอาไปจัด deck เล่นได้เอาไปจัด combo เล่นได้เล่นกับ Shang-Chi เล่นกับ Moon Knight คิดว่าน่าจะเก่ง แต่ก็ต้องรอดูอีกทีตอนมาเข้ามา แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายพี่กอ Havok แล้วก็ Legion Havok นี่คือ tier 3ไม่ถึงขั้นมีมหรอก มี deck เล่นได้ แต่มันก็ไม่ใช่ deck tier ต้นๆ ไม่ได้อยากเล่น Havok ก็ไม่ต้องเปิด ส่วน Legion ก็อยู่ในฐานะเดียวกันกับ Red Guardian กับ Copycat อะไรพวกนี้ครับ เป็นการ์ดเก่งทั่วไปอ่ะใส่ได้ทุก deck ถ้า deck คุณอยากได้การ์ดเปลี่ยนพื้นที่ อยากได้การ์ด5 Energy เก่งทั่วไป Legion มันเข้าไปเสริมได้ อยู่กับ Good Card อยู่กับ deck Tempo อยู่กับอะไรอยู่กับ Thanos ก็ได้อยู่กับ Arishem ก็ได้ อยากมีอยากใช้ก็เปิด ไม่อยากใช้ก็ผ่าน ส่วนพี่กอผมมองของผมเองนะว่ามันไม่น่าเก่ง แต่จะมองถูกหรือมองผิดก็ไปรอลุ้นอีกทีตอนสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนะครับ ส่วนตัวแล้วมองว่าไม่เก่งตอนนี้นะ ไม่เก่งแล้วก็ดูไม่น่าสนุกด้วย โอเคซีซั่นนี้ประมาณนี้นะครับ พวกการ์ดก็อย่างที่ผมบอกนะ คือผมก็รีวิวให้ได้แค่การ์ดเก่าแบบคร่าวๆเพราะว่าการ์ดเก่าเรามีข้อมูล เรารู้ว่ามันเก่งประมาณไหน เรารู้ว่าตอนนี้มันเล่นได้หรือเปล่า ผมก็ให้ข้อมูลแบบคร่าวๆได้ แต่ว่าการ์ดใหม่เนี่ยคือสุดท้ายแล้วมันต้องไปลองเล่นกันอีกทีนะครับ ผมไม่สามารถตัดสินแบบเป๊ะ 100% ตอนนี้ได้ว่ามันจะเก่ง มันจะอ่อน มันจะอะไรยังไง ก็ต้องไปรอดูตอนมันถูกเล่นอีกทีนึงนะครับ ไม่ว่าจะถูกเล่นโดยผม หรือถูกเล่นโดยผู้เล่นคนอื่น ไปรอดูข้อมูลตรงนั้นอีกที แล้วก็ค่อยเปิดสำหรับการ์ดใหม่